ครับ สวัสดีครับ ท่านอาจารย์ นักศึกษา และเพื่อนร่วมงานของมหาวิทยาลัยเกริกที่รักทุกท่านครับ ในโอกาสที่เทศกาลวันไหว้พระจันทร์ได้วนเวียนมาครบรอบปีอีกครั้งหนึ่ง ผมขอแสดงความยินดี และขอให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้า แล้วก็อยากจะพูดว่าในรอบปีที่ผ่านไปนั้น ครูบาอาจารย์นักศึกษาและเจ้าหน้าที่ทุกคนของมหาวิทยาลัยเกริก ได้ช่วยกันสร้างสรรค์ทำให้มหาวิทยาลัยเกริกได้ก้าวหน้าเติบโตอย่างรวดเร็ว เสมือนหนึ่งพระอาทิตย์ที่กำลังส่องแสงขึ้นบนขอบฟ้าทางทิศตะวันออก ลักษณะอย่างนี้ทำให้พวกเราภาคภูมิใจร่วมกันครับ ในโอกาสที่เรามีการฉลองเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ ก็อยากจะใช้โอกาสนี้บอกกับพวกเราว่า ขอให้พวกเราได้ยกแก้วขึ้นฟ้านะครับ แด่ดวงจันทร์ไม่ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหน เราก็จะเห็นพระจันทร์ดวงเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเราจึงถือโอกาสบอกกล่าวเล่าแจ้งว่าเราจะร่วมมือกัน เพื่อสร้างความเจริญเติบโตให้กับมหาวิทยาลัยเกริก และก็อยากจะบอกพวกเราว่าในโอกาสที่เรามีการฉลองเทศกาลวันไหว้พระจันทร์เนี่ยมหาวิทยาลัยเกริกก็ไม่ได้หยุดนิ่ง ทุกฝ่ายได้ช่วยกันทำช่วยกันสร้างทำให้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เราภูมิใจที่เราได้ทำในสิ่งที่เหมาะสม ถูกต้องดีงาม เพราะฉะนั้นพวกเราจึงมีความมั่นใจที่จะทำให้การศึกษาของประเทศไทยมีความหมายและความสำคัญต่อนักศึกษาทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เรามีนักศึกษาจากประเทศจีนทำให้เรามีความหวังว่าเราจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากกันและกันระหว่างประเทศไทยและประเทศจีน และเราเชื่อว่าสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องเรียนรู้จากประเทศจีนก็มีอีกมาก ทั้งวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและความก้าวหน้าในนโยบายต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายเกี่ยวกับ One Belt One Road หรือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ทั้งทางบก ทางน้ำหรือทางทะเล มหาวิทยาลัยเกริกก็เตรียมความพร้อมในการที่จะพัฒนาการเรียนการสอน ให้สามารถที่จะเข้าใจเหตุผลและนโยบายของประเทศจีนเกี่ยวกับหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางนี้ได้ครับ เราได้ตั้งสถาบันพัฒนาภาวะผู้นำ สถาบันการจัดการความปลอดภัย และสถาบันไทยไชน่าอาเซียน เพื่อส่งเสริม เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับนโยบาย One Belt One Road หรือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางจากประเทศจีน ผมขอถือโอกาสนี้อวยพรให้ท่านทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ นักศึกษา และผู้ปกครอง และพี่น้องทุกคน ทั้งไทยทั้งจีน ขอให้มีสุขภาพดี และมีความสุข และได้ฉลองเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ อย่างสมเกียรติสมภาคภูมิในประเพณีและวัฒนธรรม ขอให้โชคดีโดยทั่วกันครับ ขอบคุณมากครับ